สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยว <coughs> เสียงไม่ค่อยดี <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ <coughs> โทรไป จะรับหรือเปล่า อ้าว ไม่รับสาย ซวยแล้วไง ท่านผู้ชม เราซวยแล้ว มีคนงอนครับ มีคนงอน เนื่องจากว่าเราพาผู้สาวขึ้นรถเมื่อวานก่อน มีคนงอนเลยครับ รับไหม โอ้ กว่าจะรับ โอ้ย ตายแน่นอน เราต้องง้อยังไงเนี่ย รอชมว่าจะรับหรือเปล่า โอ้ กว่าจะรับ <laughs> ไม่รับสายแล้ว ซวยแล้วไง ผมโทรไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ไม่รับอีก รอบนี้ เดี๋ยวรอบนี้จะรับหรือเปล่า <laughs> เนี่ย โอ้ย ตาย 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 ไม่น่าพาผู้สาวขึ้นรถเลย โอ้ โอ้ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ปิดกล้องทำไม
ทำไมล่ะ
อะไรนะ
ทำไมล่ะ
เป็นไร เดี๋ยวเราจะง้อนะครับ เป็นไร ทำไมต้องปิดกล้องด้วยอ่ะ เปิดกล้องไม่ได้นี่ เร็ว ไหน เปิดกล้องดูหน้าหน่อย
ไม่เปิด
เปิดกล้องหน่อย
ไม่
เป็นไร
ไม่เป็นไร
อาการเป็นยังไงฮะ
ก็ไม่เป็นไร
พาสาวขึ้นรถแล้วก็งอนนะ
ไม่
ฮะ อะไรนะ
ไม่
อาการมันเป็นยังไงฮะ ไหนเปิดกล้องดูหน้าหน่อยเร็ว เร็วๆ โอ้ หน้าตาโหดมากเลยครับ เอา ปิดทำไม เปิด จะดูหน้าหน่อย เร็วๆ เป็นไร เอา แล้วจะปิดกล้องทำไมล่ะ ถ้าไม่ได้เป็นไรอะ อะไรนะ อย่าทำหน้าอย่างนี้สิ
ทำไมล่ะ
<laughs> เป็นไร สงสัยจะงอนนะครับ งอนเขานะ
ไม่
เขาสัญญาว่าจะต่อไปจะพาเด็กนักศึกษาขึ้นรถ <laughs> เอา ปิดกล้องทำไม อะ เปิดก่อน เปิดก่อนละ สัญญา สัญญา เอาดีๆ แล้ว เอา
สัญญาว่า
สัญญาว่าจะพาเด็กสุรพินขึ้นรถ <laughs> ฮะ โอ้โห งอนหนักเลยทีนี้ อะไรนะ ว่าอะไรนะ
จะได้รู้
จะได้รู้ โอ้โห ใครกลัวเมียก็ออกจากแก๊งเราไป <laughs> ใช่ไหมฮะ เอาสัญญาจะ ต่อไปเขาจะไม่พาผู้สาวแบบสวยๆ แบบขาวๆ บึ้มๆ ขึ้นรถแล้ว
สัญญาอะไร สัญญาอะไรแบบนี้
อ้าว เอาก็ต้องทำไงล่ะ ต้องเซ็นเอกสารสัญญาบ่ แล้วโกรธเขา เอ้า โกรธเขาเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ เอาดีๆ เอา
เรื่องอะไรล่ะ แล้วทำอะไรผิด
ทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ฮะ
ทำไม ทำไมจะไม่ผิด
ผิดเรื่องอะไร
แล้วทำอะไรล่ะ
ก็พาผู้สาวขึ้นรถ
ก็รู้นี่ว่าผิดอะไรอ่ะ
อ้าว ก็รู้ก็ขอโทษแล้วไง ก็แค่พาเพื่อนมานั่งเฉยๆ นั่งแบบทำคลิป แล้วโกรธทำไม ฮะ ฮะ
โกรธ
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ได้โกรธ
ไม่ได้โกรธแล้วจะปิดกล้องทำไม แล้วทำไมต้องมาฟึดชวัดชวึดชวัดใส่ด้วย
ก็ไม่เป็นไร
เอา ไม่ได้เป็นไรแล้วปิดกล้องทำไม เปิดกล้องวะ
ไม่อยาก
เร็ว เปิดหน่อย
ไม่
ดูละ ทำน้ำเสียงนะครับ น้ำเสียงแบบเหมือนแบบตัวอะไรไม่รู้โกรธเลยอะ เธอมันนางงูพิษ ใช่ไหมโบ
ไม่ตรงนั้นแหละในงูพิษ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเธอ นางงูพิษ เธอไม่ต้องมา ใส่ทำใส่ฉันเลยนะ
อ่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ ต่อไปนี้เขาจะ
เขาจะ
ฮะ
เขาจะอะไร
เขาจะพาเพื่อนขึ้นเฉพาะเวลาถ่ายคลิปแล้วครับ อย่าโกรธได้เปล่าฮะ อะไรนะ
โอเค
แล้วยังรักเขาอยู่ไหมอะ
รัก
บอกแล้วทำไมถึงโกรธเขาล่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้โกรธไง
ไม่ได้โกรธเลยนะฮะ
ก็ไม่โกรธ
ไม่ได้โกรธบอกฮะ
ก็เขาไม่ได้โกรธเลย
เออแล้วทำไมต้องทำเสียงกระเทกด้วยล่ะไม่ได้โกรธเลยอ่ะ <laughs> เปิดกล้องก่อนเลยอ่ะถ้าไม่ได้โกรธ
ไม่อยากเปิด
เฮ้ย มี100ไหม
ไปไหนเนาะ จะเอาตังค์ไปทำอะไร
ค่ากาแฟ
เอ๊ะ ไม่มีมีแต่เงินโอน
เก็บไว้ยังไม่ได้จ่าย
บอ ก็โอนว่ะ โอน โอ้ โจทย์กันเยอะแยะแท้เอออะไรครับเนี่ย โบโอเคไหม
โอเค
โอเคว่าอะไร
โอเคว่าไม่ได้โกรธไง
เปิดกล้องก่อนเร็ว เร็วเปิดกล้องก่อนเร็ว
ไม่อยากเปิด
จะไปทำงานแล้วเร็วเปิดกล้องก่อน
ไม่อยากเปิดอ่ะ
เร็วๆจะไปทำงานเร็วเปิดกล้องก่อน
ไม่
แน่ เออเอาไงกันแน่โต เร็วเปิดกล้องก่อนเร็ว
ไม่
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ต้องไปทำงานแล้ว งอนไปเลยงอนต่อไปเลย